สวัสดีค่ะ ต้นมะริดสวนตั้งสินนะคะ วันนี้นะคะทางสวนก็นำต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะ ขนาดไม่เกิน1.50 เมตรนะคะ ปกติต้นละ 800 ค่ะ เดือนธันวาคมนี้นะคะ เราจัดโปรเหลือเพียงต้นละ 500 บาทนะคะ อายุประมาณ 2 ปีนะคะ ถุงยาวถึง 75 เซนค่ะ ฟอร์มต้นตรงสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางสวนก็นำต้นนะคะ ออกมาเรียงให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ได้รับนะคะ ถูกใจไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ อีกหนึ่งไซส์ที่จัดโปรนะคะ ขนาด 1 เมตรนะคะ ต้นละ 400 บาทค่ะ ปกติต้นละ 600 นะคะ อันนี้อายุปีกว่าๆนะคะ ถุงยาว 75 เซนเท่ากันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ ขอแนะนำต้นมะริดพันธุ์ไทยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าต้นมะริดนะคะ เป็นไม้ป่าที่ให้ประโยชน์หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะให้ความร่มรื่นตลอดทั้งปีนะคะ มีผลทานได้ปลูก 4-5 ปีนะคะ ที่สำคัญไปทางเนื้อไม้แข็งแน่นลวดลายสวยมากๆเลยนะคะ ปลูกง่ายมากๆค่ะ ปลูกได้ทุกพื้นที่นะคะ ขอแค่ให้น้ำต้นจะสวยนะคะ โตไวนะคะ กรณีที่น้ำถึงดินดีนะคะ น้องจะสูงปีละ 1 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางปีละ 1 นิ้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะขออนุญาต ขนต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะ เพื่อเตรียมให้คุณลูกค้าก่อนนะคะ แวะมาเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ